จากกองหน้าที่เคยเป็นเพียงแค่ตัวตลกในสายตาของแฟนบอล แต่ในตอนนี้เขากลายเป็นกองหน้าสุดอันตราย ภายใต้การคุมทัพของอันเชลอตติ และรั้งตำแหน่งรองดาวซัลโวของลาลิกาสเปนอยู่ในขณะนี้ วันนี้ Offside กับเจ็ดเซียนเขียนมาเล่าจะขอพาท่านผู้ชม ไปพบกับเรื่องราวของวินิซิอุส จูเนียร์แข้งที่เหมือนได้เกิดใหม่ในยุคของอันเชลอตติเลยครับ คาร์โล อันเชลอตติกลับมาคุมเรอัลมาดริดอีกครั้งในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มันอาจจะไม่ใช่การแต่งตั้งกุนซือที่น่าตื่นเต้นที่สุด แต่ภายในระยะเวลาไม่กี่เดือน อันเชลอตติได้เปลี่ยนเรอัลมาดริดให้กลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในสเปน โดยการพาทีมรั้งจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้ และเปลี่ยนวินิซิอุสให้กลายเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก ทั้งที่ก่อนหน้านี้วินิซิอุสแทบจะไม่มีผลงานแบบเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับ นับรวมถึงตอนนี้วินิซิอุสทำไปแล้ว สิบ ประตูในลีก นั่นทำให้เขากลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดอันดับสองในลาลิก้า ตามหลังเพื่อนร่วมทีมอย่างคาริมเบนเซม่าเพียงคนเดียวเท่านั้น โดยไม่มีจุดโทษแม้แต่ครั้งเดียว นอกจากนี้มันยังหมายความว่าเขาทำประตูในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง มากกว่า สาม ฤดูกาลก่อนหน้านี้รวมกันเสียอีก วินิซิอุสแสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติที่ผมไม่คิดว่าเขาจะทำได้ นี่คืออีกก้าวหนึ่งที่เขาจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก อันเชลอตติกล่าวเอาไว้แบบนี้แหละครับ การพัฒนาอย่างรวดเร็วของวินิซิอุสเป็นเหมือนการหักหน้าบาร์เซโลนาที่เกือบจะได้ตัวเขามาร่วมทีมเมื่อปี สองพันสิบแปด แต่ทางตัวแทนของวินิซิอุสรวมถึงเฟเดริโก เปนาได้เกลี้ยกล่อมเขาว่าเขาจะมีอนาคตที่สดใสกว่าหากย้ายไปเรอัลมาดริดทำให้วินิซิอุสตัดสินใจไปเรอัลมาดริดแทนเลยครับด้วยค่าตัวสูงถึง สี่สิบห้า ล้านยูโร บางทีมันอาจจะเร็วเกินไปหน่อยเมื่อวินิซิอุสต้องก้าวมาแทนที่ช่องว่างที่คริสเตียโนโรนัลโดเคยทำเอาไว้ แต่ในตอนนี้เขาก็เติบโตขึ้นมากกว่าเมื่อก่อน และภายใต้การทำงานกับอันเชลอตติ ฟอร์มการเล่นของเขาก็น่าประทับใจมากขึ้นเรื่อยๆ ในฤดูกาลที่แล้วเบนเซม่าคือแนวรุกเพียงคนเดียวที่เรอัลมาดริดพอจะฝากความหวังได้ แต่ในตอนนี้เขามีคู่หูที่จะพอฝากความหวังได้แล้ว ในศึกเอลกาลาซิโกที่ผ่านมาวินิซิอุสเล่นเอาออสการ์มินเกซ่าเสียผู้เสียคนเลยนะครับ ในเกมที่เรอัลมาดริดเอาชนะบาร์เซโลนาสองประตูต่อหนึ่งถึงถิ่นคัมนู ตอนนี้บาร์เซโลนาเพิ่งจะได้ตัวชาบี้เอร์นันเดสมาคุมทัพก็ต้องใช้เวลาปรับจูนอยู่ ส่วนแอตเลติโกมาดริดแชมป์เก่าฟอร์มนั้นก็เหมือนจะดู drop ลงไป นั่นทำให้เรอัลมาดริดกลายเป็นทีมเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์ลีกปีนี้ไปแล้ว แต่เส้นทางการลุ้นแชมป์ยังคงอีกยาวไกล ซึ่งเราจะต้องจับตาดูกันต่อไป แต่ด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมของวินิซิอุสต้องบอกเลยว่าแนวรุกของเรอัลมาดริดในฤดูกาลนี้ดูน่ากลัวจริงๆเลยครับ และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของวินิซิอุส จูเนียร์แข้งที่เหมือนได้เกิดใหม่ในยุคของอันเชลอตติ หากท่านผู้ชมชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Offside ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน ไปเลยครับ สวัสดีครับ